สวัสดีบรรยากาศยามเช้าค่ะพี่น้อง สวัสดี เช้าวันที่ 8บ่มื้อนี้เจ้า มื้อนี้วันที่ 8 มกราเด้เนาะ เช้านี้กะสิพาพี่น้องมาตัดผักเนาะค่ะ ตัดผักกาดในสวน บ่าวสุวิทย์กำลังหดพริกอยู่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> ตัดผักกาดรอบแรกเนาะค่ะพี่น้อง ตัดผักกาดก่อนจั่งสิได้ออกไปหากินหาอยากเนาะ ไป สิพาไปเบิ่งแปลงผักกาดของเฮา พร้อมตัดละค่ะ สิได้ออกขายยามมื้อแลงเนาะ ตัดไปทั้งเช้า นี่แปลงผักของเรา ผักเฮาก็เริ่มงามแล้วค่ะ นี่ กะหล่ำดอกเริ่มดอกแล้วพี่น้อง สวยงาม เอาหุ่นบ่ทันแล้วอยู่ค่ะ แต่มาเอาทั้งแลงมื้อละน้อยเนาะ นี่กะหล่ำดอกเริ่มดอกแล้วค่ะ สวยแล้วพี่น้อง เริ่มดอกแล้ว เริ่มดอกแล้ว นี่กะหล่ำปีก็เริ่มห่อแล้วค่ะ แปลงกะหล่ำปีเอาหุ่นบ่ทันแล้ว เอาได้ข้างหนึ่ง หลายแฮงผักขม มาในพุ่น พุ่นขอกเนาะพี่น้องเนาะ ไป สิพาไปตัดผักกาดบัดนี้ อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ กำลังงามเลยพี่น้อง กำลังเป็นตาแซ่บ เบี้ยผักกะปลูกไว้ มันได้ลงอยู่
มีแต่กอใหญ่ๆครับ กะหล่ำรอบแรกครับ นี่นี่นี่
กะหล่ำใส
โอ้ย ผักกาด ใบมันก็เสียไปให้หมูเด้อพี่น้อง ใบผัก
อืม
ห่ออยู่บ่
อ๋อ
นะ ขึ้นหน่อยๆ
นอนกันหลายค่ะพี่น้อง ปลูกผักกาดนี่เบิ่งยากเด้อค่ะปีนี้เพราะว่า
บ่ได้สีดเด้
ทนกับอัน
<laughs>
มันเทิงหนอนเทิงแดดมันร้อนแล้วมันเฮ็ดให้ผักกาดเน่า
ผักกาดบ้านเฮาฮ้อนดูแลยากคือผักกาดขาวครับ
คันร้อนดูแลยากค่ะ เอาเลยบ่
เอาเลย เดี๋ยวเปื่อย ตัดให้จ้ำเลยจัด ให้จ้ำก็แล้วใบมะลิข้างนอก หนอนนี่แหละดีครับพี่น้อง
อากาศบ่เย็นค่ะ
ปลอดสาร
อากาศบ่เย็นแห้งเนาะ
ถึงมาเย็นวังมันใหญ่นี่เอง
แม่น
ถึงมีน้ำหมอก
มันบ่ร้อน โอ้มันบ่ร้อนมันบ่หนาว หมอกบ่ลง
ตัดจำเงาเลยเพราะว่าเจียใบไปหลีข้างนอก จำเงาเลยไหม
มันนี่ก็นอนเจาะแล้ว
เปื่อยแล้ว
ไม่เห็นมี
นี่ครับดอกกำลังงามเลยครับซับกับปั่นแล้วดอกนี้ เราก็จะได้เริ่ม ขายออกไปเรื่อยๆครับ ผักของเราปลูกกับบ่ทันเหลียวอยู่ จักว่าหยังเป็นหยัง
ไปเรื่อยๆ
เมียนปีนี้ปลูกบ่ได้หลายปานใดครับ
มันร้อนนำแน่
อากาศบางหนึ่งร้อนก็เลยบ่อยากแปะปานใด ร้อนหลาย ตัดตัวดีๆไปก่อน พาชมบรรยากาศยามเช้าครับ แสงตะเวน
แกอยู่เถียง
ไปตัดทางพุ่น
มันบ่แดดดาด
หัวก็งามห่องามอยู่ครับ นี่
มันก็ใหญ่ๆอ่ะ
เนียนใหญ่ มึง
อันนี้
เอาไว้ก็
จะได้
<laughs> นี่ เฮ้ย
ต้องเฝ้าตัดเด้อพี่น้อง
แม่น มากับมาเหรียญน้ำมึงหักหมด
เตะ
นี่ เอา
อะไรหยอกกัน
เตะหักเตะหลุดหมด
เห็นบ่
การหอดเปื่อย
กิน
เราต้องตัดครับ บางก้อก็เหี่ยวไปเลย พี่ตัดเทละแถว มาเดี๋ยวมันสิบ่หลง
โอ้ยก่อน
เอานี่
ข้างในสิเป็นจะไดเนาะ
บ่ฮู้นอนหลายแฮง
นอนหลาย ป๊าดเดี๋ยว สุดยอดค่ะพี่น้องแต่ว่าเราต้องตัด พอขายก่อนเนาะ ต้องขายไปเรื่อยๆ ก็ ตัวนี้ขายได้ยัง มันแน่นอยู่ ได้ ตัวใดที่มันโกบลง อุ้ยโก
ก็บักใหญ่เลยมึงใหญ่กว่าคนครับก็
<laughs> สุดยอด
อันนึง
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ไปมันก็สิได้เก็บไปแกะเนาะ เอาสำนีก่อนบ่
เออก้อนนั้น
แกะล้างค่ะพี่น้อง เบิ่ง
นอน
เจ้าของอันไตออกมาล่ะ
ถ้านอนกินได้โคตรกินได้แหละ
เบิ่ง โอ้ย เดี๋ยวให้บ่าวสุวิทย์ไปขนมาเก็บใส่กระสาไว้ล่ะ อันนี้ก็จะไปให้หมูให้เป็ด
ให้ป้าพร้อม
ปลาก็มี
ใส่ยังสีนี่ บางอันก็ใส่โกน
บ่อันนี้บ่เข้าในถ้าเข้าในจังบ่เอา
ฮะ บ่
มันตัน
ปูดถ้าพูนกับ ข้างล่างก็เป็นบักแตง ท่านได้หดน้ำเป็นเครืออะไรเด้
แตงโมกำลังงาม
งามมีพวกมีน้ำหมอกครับ
พูดนั่นบักอึก็กำลังอัน
พูด
แต่มันต้องรดน้ำมันแห้งฝนบ่ตก
ฝักทอง
เบิ่งเพียลงพี่น้อง เพียลง
บ่ เมืองเพียหญ้าก็บ่ได้ฉีดพี่น้องปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยเลย ฉีดก็อันตราย
<laughs> ตัวได้เพียก็เอาออกไปก่อนมั้ยยัง
มันต้องล้างก่อน
หัวมันถือกน้ำมันก็ไปเกาะขมูมันเด้อบัดนี้ ก็ใหญ่ก็งามอยู่ครับ แม่นฉีดยาคือหมู่เพิ่นเนาะ
แต่ว่าวัชพืชก็หลาย
โอ้ย <laughs>
<laughs> วัชพืชเยอะ
บ่มีเวลาหอดเอาหุ่นเป็นบางหม่องครับ
เอาไปเรื่อยๆ
ก็เลยใส่เครื่องตัดหญ้าตัดไปให้งัวเลย
เอาบ่ไหว
เอาบ่ไหวแต่ต้นหอมกระเทียมก็บ่ทันได้เอาอยู่
จั่งสิเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะสุแลงสุแลงเนาะ
เดี๋ยวก็แล้วเอง
อันนี้ต้องแกะออกเลยนะ
แม่นแกะออกเลือนิดนิดหน่อย
ใส่ถุงน้อยเอา
หน้าร้อนปลูกหยังก็ยาก
มันร้อนอีหลีปีนี้บ่ยอมรับเลยมันบ่หนาว นี่แต่ว่ามันก็สวยอยู่เด้ข้างใน ได้อยู่10 บาท
5 บาท 10 บาท
<laughs>
ส่งไปทางไกลบ่ได้ดอกนี่
บ่
ที่ส่งได้ก็คือกะหล่ำ
กะหล่ำดอกกะหล่ำ
ดอกกะหล่ำปีครับ
สวยอยู่ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องนี่ สวยงามค่ะ พร้อมสิใส่ถุงออกขายแล้วค่ะก้อใหญ่ๆงามๆเลย นี่ สวยๆเดี๋ยวเราสิล้างใส่ตะกร้าเนาะค่ะ เราสุวิทย์เขาไปหยังบุญนี่อยู่เฮือนสาวกนิกาแกะแล้วล่ะ
เอาครับเฮากันล้างแล้วแล้วครับ เก็บมือละน้อยครับ
แม่นเก็บไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า
นี่ ผู้ใดมีการมีงานติดต่อได้เด้อพี่น้อง
<laughs> ช่วงเช้าเราต้องไปทำมาหากินก่อนเนาะช่วงแลงเราก็ขายไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าบ่ทันฟ้าว
แม่น นี่เอายังออกเนี่ยในคิ้ว นั่นในคิ้ว
อะไร
ใบผักนี่ในขนตาหางพี่ <laughs> เออนั่นแหละ
โอ้ยรุนแรงเนาะ
<laughs> ได้เข่งหนึ่งครับเครื่องเข่งอ่ะโอเค
แม่น ส่ำนี้ก็พอขายค่ะ ขายไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องบ่ทันฟ้าวคันแม่นออกคักๆดีเทิงผีเทิงผีเทิงผี
แมนครับ
คือสิไปเต็มคันรถเลยค่ะ
นี่ครับผักของเรา
สวยงาม กำลังงามแล้วล่ะนี่ สำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจะได้กะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวินเด้อค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกเทื่อหนึ่งคลิปหากบ
แมนบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายครับก่อน
บ๊ายบาย ครับ ครับก่อนเฮ้
เอ้ย
ย
ไอ้บกัดดอกบ่มี
นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าอยู่สวนครับยามแลงก็อยู่สวน อู้นข้าวโพดทั้งผุนก็
ข้าวโพดบ่ค่อยเกิดพี่
บ่ค่อยเกิดครับเกิดห่างว่าที่ซื้อมาซ่อมอยู่
บ่ซ่อมดอกปลูกไม้ตัวผุดลงไปเลย เพราะว่า
จับนี่ยังขี้งัว จับไปดิ อย่าตกเด้อ โอ้โอ้เร็วๆโอ้ยหนักจังวะ
โอ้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 
โอ้ยโอ้ยหนัก
เออเออเออพอละ
เอาไว้มองไหนไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่อุ้ย อุ้ย โอ้ยหนัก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  มาตัวพี่เร็วๆโอ้ เร็วเร็วอุ้ยหนัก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  โอ้ย หนักบ่ หนัก โอ้ย
โอ้ยพอละ
โอ้ยโอ้ยหนักเนาะ โอ้ยหมดแล้ว